ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปดูกับดักหนูกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ดักไว้ 10 อันนะครับ ก็ เราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ คราวนี้ ใช้สูตรใหม่ครับ เอาเป็น ตัดสังกะสีมา แล้วก็เจาะรูแล้วก็ใส่ อันตรง เหล็กลวดที่เป็นสลักหรือสะเก็ดนะครับ แล้วก็เอาข้าว โรยข้างบนนะครับ เรามาดูนะครับว่า จะโดนหรือเปล่านะครับ อันนี้อันแรกนะครับ อันแรกลั่นนะครับ ลั่นแต่ไม่โดนครับผม อันแรก พลาดนะครับผมอันแรก กินข้าวหมดสักเกลี้ยงเลยครับ ไปดูอันที่สองกันครับ ที่สองโดนนะครับ เป็นหนูท้องขาวนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับผม ได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เรามีให้ลุ้น10 อันนะครับ ไปดูอันต่อไปเลยดีกว่าครับ อันนี้ไม่โดนนะครับผม ใส่ไว้ใกล้ๆกันเลยนะครับ โอ้โห อันนี้ เล่นกินสะเกี้ยงเลยครับ แต่ไม่โดนครับผม เป็นไปได้ โอ้อันที่5โดนนะครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่ทีเดียว ก็ไม่ใหญ่มากครับ ถือว่าใหญ่ครับ อันกลางค่อนข้างไปทาง ใหญ่นิดนึงนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่นะครับผม ตัวผู้นะครับ ดูจากหำมันครับ ใหญ่มากเลยครับ เรา5ตัวแล้วนะครับ ไม่ใช่5ตัว 5 อันนะครับ ก็เหลืออีก5อันนะครับ ให้ลุ้น ไปดู กันเลยครับผม ช่วงนี้อากาศหนาวครับ ก็ ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหวัดไปแล้วเรียบร้อย โอ้ ตัวนี้โดนครับพี่น้อง ยังไม่ตายด้วย เป็นหนูน้อยครับ โดนหางครับ คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับตรงนั้นนะครับ ยังไม่ตายเลยครับ โอ้นี่นะครับ โอ้มันพยายามกัด น่าสงสารน่าสงสาร ถึงจะตัวเล็ก ถ้าปล่อยไปก็ทรมานครับเดี๋ยว เอาไปเลยดีกว่าครับ โอ้ตัวนี้ไม่โดนครับ นี่ครับผม กินสักเกลี้ยงเลยครับไม่โดน โอ้อันนี้ก็ กินซะหมดเลยครับผม แต่ไม่โดนนะครับ เอ๋ เห็นไม่ได้ครับ เนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เราไปดู สองอันสุดท้ายดีกว่าครับ โอ้ ตัวนี้ก็เอาสมดเลยครับผม แต่ไม่โดนครับน่าเสียดายมาก เราไปดู ไปลุ้นอันสุดท้ายกันครับโอ้อันสุดท้ายก็ เกลี้ยงเหมือนกันครับ เหยื่อเกลี้ยงครับ ไม่โดนครับ เดี๋ยวมีรอบสองแน่นอนครับ มาแก้แค้น ล้างตาครับมันต้องมีไฟล้างตา นี่ครับไม่โดนเลย กินซะหมดนะครับ จะไม่โดนครับ ก็จะมาดูผลงานกันนะครับ นี่นะครับผมวันนี้ใส่ไป10หลังนะครับ10หลัง10อันนะครับ ก็ได้มา นับเป็น2แล้วกันครับหนูเล็ก น่าจะเล็กเกินครับ นี่ครับผม เป็นหนูท้องขาวนะครับ นี่เป็นตัวเมียแล้วก็ตัวผู้นะครับ ตัวผู้นี่จะใหญ่หน่อยนะครับผม ยกขึ้นมาให้ดูครับ ครับ ก็ ขอ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็กดติดตามได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ